สวัสดีเพื่อนๆชาวคุกกี้รันทุกๆคนด้วยนะครับ และวันนี้เรากำลังอยู่ในเกมคุกกี้รันนะครับ เปิดตัวแปลกสักหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ และตอนนี้ผมกำลังเล่นเก็บเงินอยู่ครับ แต่จุดประสงค์ของวันนี้ไม่ได้มาเล่นเพื่อเก็บเงินครับ มาเล่นเพื่อให้รู้ความสามารถของคุกกี้รสแสงจันทร์นะครับ แต่บางคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ผมอัดไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ตัวที่เล่นเก็บตังค์ของผมคือ The Banana Lion กับคุกกี้รสกล้วยนะครับ ทำคะแนนได้สูงสุดของผมไม่ถึงแสนครับ แค่ 83,000 นะครับ นี่ยังถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเยอะจริงๆต้องแสนแสนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ และก็นะครับ โอ๊ยชนครับไม่ชนครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาแคสให้ดูเนี่ยนะครับ ผมเล่นแล้วก็ชนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ มันน่าเสียดายมากครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอให้ถึง 70,000 ก็ยังดีครับ แต่ผมว่าถึง 70,000 นะครับ 80,000 ไม่รู้ถึง 80,000 ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า แต่ 70,000 ถึงแน่นอนครับ ชัวร์เลยครับ 80,000 ไม่ถึงมั้งนะครับ ครับ speed วิ่งด้วยความเร็วแสง โอเคครับ โอ้โห ทันครับ เยี่ยมครับ โอเคครับ ว่าถึง 70,000 นะครับ แต่ 80,000 ไม่แน่ใจครับ ถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ ครับ นี่เก็บครับ เก็บ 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 เก็บเรียบ ตอนนี้ตัง 22,300 กว่าๆนะครับ ถึง 70,000 ชัวร์ครับ มาดูกันครับ ว่าการคาดเดาของผมจะถูกต้องและแม่นยำหรือไม่นะ ตรงนี้มันจะมีเหรียญให้เก็บนะครับ ในถ้ำอันนั้นนะครับ มันจะมีเหรียญให้เก็บ เพราะผมไป ครับแมลงวันตอมครับ เพราะผมไปดูมาแล้วครับ มันมีเหรียญให้เก็บจริงๆครับ มาครับ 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 โอ้โห 77,000ครับ เปิดเสียงเพิ่มนิดหน่อยนะครับ โอ้โห ตังมีแค่ 80,000นะครับ น้อยมากครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มาครับ นี่ครับคุกกี้รสแสงจันทร์ครับผม เพจเอาเป็น ตัวอะไรดีครับ ไม่รู้จะใช้อะไรเลยครับ สปอตไลท์วิบวับก็แล้วกันครับ ด่าน ของ ด่านประจำของมันเลยนะครับ เมืองเวทมนต์นั่นเองครับ สมบัติใช้แค่อย่างเดียวครับ มาครับ ไม่ใช้นะครับ มา คะแนน มันทำคะแนนไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตัวนี้ แต่มันก็ใช้ได้แหละครับ สปอตไลท์วิบวับก็ความสามารถก็คือ เมื่อกี้นั่นแหละครับ ผลิต ไม่ใช่ผลิตครับ เขาเรียกว่าอะไร ปล่อยแสงออกมาแล้วก็จะดูดเยลลี่มาให้เรานั่นเองล่ะครับ ทุก 21 วินาทีมั้งครับ แต่ว่ามันจะไม่ดูดเยลลี่แสงจันทร์มาให้เรานะครับ มันจะดูดแค่เยลลี่ธรรมดาครับ ความสามารถมาแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีแสงจันทร์มา เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้3 ล้านแล้วครับ นี่ครับ เยลลี่มาให้เรานะครับ ก็ถ้าเล่นดีๆก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ผมคิดว่าเก่งนะครับ เพราะตอนนี้ผมใช้ตัวคุกกี้รสแสงจันทร์นะครับ เป็นตัววิ่งผลัดครับ ถ้าผมได้ตัวคุกกี้รสสายลมมา ผมก็ใช้คุกกี้รสสายลมเป็นตัวเริ่มครับ แล้วเอาตัวแสงจันทร์วิ่งผลัดแทนนะครับ เพราะว่า คุกกี้สายลมผมรู้มานานแล้วนะครับ แต่ไม่นานมากหรอกครับ ว่าโบนัสคู่ผสมหรือคอมโบโบนัสของมันก็คือ ถ้วยชา เอ้ยไม่ใช่ อะไรครับ เดี๋ยวผมบอกให้ดูทีหลังนะครับ มันมี2ตัวครับ ตัวแรกก็คือ กับมากะลงนะครับ ซึ่งผมมีแล้ว ผมก็เลยจะใช้เป็นตัวแรกตัวเริ่มนะครับ ถ้าเกิดผมได้มา ส่วนตัวที่2ก็ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทีหลังก็แล้วกันครับ ตอนนี้600กว่านะครับทำลายสถิติ ไม่ได้แน่นอนครับ ผมว่า ถึง 10 ล้านนะครับ ได้แค่10 ล้านนะครับ แต่ถ้ารวมทั้งหมดก็ได้ประมาณ โอ้เก็บของไม่ทันครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดก็15 ล้านมั้งครับ แต่ไม่แน่ก็เยอะกว่านั้นนะครับ ผมว่าเลย10 ล้านนะครับ นี่ครับอโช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  นี่อโชอโชโอ๊ย ทำไมสปอตไลท์วิบวับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำไมเนี่ยสปอตไลท์วิบวับแปลกๆครับ เกิดอะไรขึ้นกับสปอตไลท์วิบวับเนี่ยครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ โชอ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 โชโอ้โห โอเคครับมาต่อเลยครับอโชอโชอโชโชอโชอโช โชอโชตอนนี้11 ล้านแล้วครับอโช โชโชอโชอโชโชเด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 มาแล้วครับ ความสามารถทำงานครับผมแล้วก็หยุดการทำงานไปนะครับ นี่ครับ พอเวลาคุกกี้รสแสงจันทร์ปล่อยความสามารถมันจะดูดเยลลี่ จันเซียวด้วยนะครับ แค่เฉพาะตอนมันปล่อยความสามารถนะครับถ้าไม่ปล่อยก็ไม่ดูดครับ ผมว่านะครับ รวมทั้งหมดน่าจะได้สักประมาณ20 ล้านครับ <laughs> ถึงหรือไม่รู้นะครับแต่ผมว่ารวมทั้งหมดน่าจะได้สัก20 ล้านแล้วครับ ถ้าเกินก็โชคดีไปครับ ถ้าไม่เกินก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เล่นการพนันนะครับแค่เดาครับ ความสามารถของสปอตไลท์วิบวับนี่ก็เหมือน แม่เหล็ก นะครับ ตาย21 ล้าน ชิ้นส่วนโบราณ โอ้ นี่ครับเพจตัวนี้ อย่างแรกนะครับคือกลับมากระลงที่ผมมีคืออันนี้ครับ เป็นโบนัสคู่ผสม ของตัวธนูแห่งสายลมส่วนตัวที่2กาน้ำชาสมุนไพรนะครับ คอมโบถือว่าดีเยี่ยมนะครับ นะครับนักธนู ผมเปิดนานแล้วครับได้อันนี้ครับแย่มากครับผมอยากได้นักธนูมากกว่า แต่มันไม่เขียนในนี้ครับว่าโบนัสคู่ผสมคืออะไรครับ แต่ผมเคยเห็นนะครับว่ามันคือ2อย่างนี้ครับ นี่ครับกลับมากระลง กาน้ำต้มชาสมุนไพรนะครับเลือกผิดก็ขออภัยครับขี้เกียจเลือกชื่อเต็มๆครับ นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ